ในนามสมาพันธ์กวีวรรณกรรมล้านนาภาคเหนือขอไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณคุณชูเกียรติกาวิชาหรือไอเหินฟ้ากวีผู้ล่วงลับก้อนไก่แต่งแต้มโดยแม่ครูนางฟ้าชาลี แสนอาลัยสายใยข้าวจ้อยนับวันเหลือน้อยบ่ก้อยปะกันได้ข่าวเจ้านี้ใจปี้ตีบตันอู้กันตึงวันเรื่องสารข้าวซอยช่วยกันส่งเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวก้อยสืบฮีดสารหอยก่อนนั้นชูเกียรติกาวิชานับว่าเจิงจันการเขียนข่าวหันจันครูนิยายนั้นเล่าแฟนข่าวติดหูจึงเขียนมาจูฮือได้อ่านเล่นเคยได้ปะกันม่วนงานตื่นเต้นหลากหลายประเด็นเล่าหูสุขภาพกายบ่ไข้สูงยู่ต้องต่อสู้โรคภัยแม่ทอนมากำเป็นกำลังใจเฝ้าคอยห่วงใยที่เข้าน้ำหาปอนเคยไปแอวหาเป็นกลุ่มเป็นก้อนโดยเอื้ออาทรมิ่งมิตรจังหวัดเจียงไฮ้บ่ไกลสักนิดโดยจิตมุ่งมั่นเจตนาปากันเมารถนึ่งกันไปหาหมอแต้มเอายาไปฮือถึงบ้านช่วยกันสรรหา ยาดีเสียงทัน ฮือจิตเบิกบานม่วนไว้ สามปีผ่านไป โรคภัยยังไร วี่แววจะเสียงหมดไป มันปิกรุมเร้าร่างกายบ่ไหว บ่ม่วนใจใน ยามได้อื่นอู้ บ่กึดบ่ฝัน เหมือนกันจูผู้ ความตายมาจูพลากปัด ขอคุณความดีที่มีแจ้งชัด ส่งผลฮืออายไปดี สวรรค์จันฟ้า เจิดจาสุขี อ้ายเหินจุงมี อยู่บนฟ้ากว้าง บุญกุศลใด ที่ได้แปลงสร้าง เป็นหนทางผ่านพบ โลกจักจดจำว่าเฮาได้พบ กวีเก่งกล้าวาที เทวันเทพทิพย์ ต่างเป็นสักขี เหินฟ้าคนดี กวีเอกอา กวีเอกอา และนายเฮย สมาพันธ์กวีวรรณกรรมล้านนาภาคเหนือขอไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณของ คุณชูเกียรติกาวิชาหรือไอ้เหินฟ้ากวีผู้ล่วงลับ ก้อนใกล้แต่งแต้มโดยแม่ครูนางฟ้าชาลี